รัติมาโสมินทุค่ะ ปัจจุบันเป็นผู้ป่วยระยะไตระยะสุดท้ายต้องฟอกไตอยู่ ก่อนฟอกไตนี่คือทานยามาเยอะตั้งแต่อายุ สิบสาม เป็นโรคหืดหอบเนี่ยค่ะ แล้วก็มาความดันอีก ดันจนเส้นเลือดสมองแตกผ่าตัดสมองมาแล้ว มารู้ตัวว่าเป็นไตเสื่อมเนี่ย อยู่ๆก็ค่าไตสูงขึ้นมาเลย หมอให้ระวังแล้วก็ระวังแล้วนะคะ พยายามไม่อยากจะฟอกไตให้คุมอาหารคุมอะไร ดูแลอยู่สามปีแต่เราน่าจะไม่เคร่งครัดเท่าไหร่ พยายามหนีนะไม่ฟอกไตหมอบอกให้เตรียมเส้นฟอกไต เราก็หนีไปทานสมุนไพรยาจีนบ้างอะไรบ้างเนี่ยค่ะ ก็เอาไม่อยู่ตอนนั้นนะคะ จนเรามีอาการไม่ไหวละทรมานรู้สึกอึดอัดในท้องแล้วก็คลื่นไส้อาเจียนด้วย คุณหมอบอกว่าถ้าหากว่ามีคลื่นไส้อาเจียนนี่ไม่ไหวแล้วนะ ต้องฟอก เราก็เลยต้องยอมไปฟอกค่ะ ฟอกทีแรกก็สอง สองครั้งอาทิตย์ละสองครั้ง แต่คุณหมอบอกว่าไม่พอก็เพิ่มเป็นอาทิตย์ละสามครั้ง ช่วงฟอกไตแรกๆเนี่ยจะทรมานนะทรมานนะคะ ฟอกฟอกไปก็ความดันตก ความดันตกระหว่างฟอกก็มีการอาเจียน ฟอกเสร็จกลับไปบ้านก็จะเพลียนอนไม่หลับ เรียกว่ากระสับกระส่ายทั้งคืนนะคะ กว่าจะเข้าที่อ่ะพอเริ่มเริ่มรู้สึกค่อยๆดีขึ้นละอ่ะต้องไปฟอกครั้งต่อไปอีกละ อาทิตย์หนึ่งก็จันทร์พุธศุกร์ต้องไปฟอกไต ฟอกไตเสร็จกลับออกมายังไม่ทันกลับถึงบ้านเลยค่ะ อยู่โรงพยาบาลนั่งรอให้แฟนมารับ น็อกสลบไปเลยไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวเลยค่ะ ตื่นมาอีกทีอ้าวอยู่ห้องฉุกเฉิน คือไปไหนมาไหนเนี่ยไปคนเดียวไม่ได้ จะต้องแฟนจะต้องไปประกบตลอด เพื่อนที่รู้จักนะคะก็ได้แนะนำให้เจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งบอกว่าเป็นสารอาหารบำบัดเซลล์นะ เป็นโภชนเภสัชลองทานดู เราก็ไม่มีอะไรจะเสียละ ก็ลองทานตามที่เขาบอกนะคะ ก็ทานพอเริ่มทานนะสิ่งที่เราได้ขึ้นมาเนี่ย ช่วงที่ฟอกไตความดันไม่ตก แล้วก็พอฟอกไตเสร็จก็รู้สึกเหมือนเป็นปกติ ไม่มีอาการอะไรที่ว่าจะอ่อนเพลียเวียนหัวคลื่นไส้ไม่มี ก่อนหน้าเนี่ยเราฟอกไตแล้วเนี่ยต้องข้ามถนนนะคะ มีสะพานลอยเนี่ยจำเป็นต้องข้ามเนี่ยเราก็ข้ามถึงจะข้าม แต่กว่าจะข้ามได้เหนื่อยมากเลยค่ะเหมือนจะขาดใจ แต่หลังที่เราจะมาเจออาหารเสริมตัวนี้นะคะ ข้ามสะพานลอยเนี่ยเดินขึ้นสบายมาก แล้วเวลาไปฟอกไตกลับเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยขับรถไปเองค่ะ ทั้งไปและกลับ แล้วก็ไม่ค่อยเหนื่อยกับฟอกไตเสร็จกลับมาก็เหมือนปกติเลย ไม่มีอาการเดินทางไปไหนต่างจังหวัด ขึ้นรถลงเรือก็มีอาการเวียนหัวคลื่นไส้ รู้สึกชีวิตดีมากเป็นปกติ รู้สึกต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ตัวนี้มากเลยค่ะ ที่ทำให้เรามีชีวิตดีขึ้น ปัจจุบันนี้จากฟอกสามครั้งนะคะ ลดลงมาเหลือสองครั้ง คุณหมอมาดูบอกว่า เออ โอเค ทุกอย่างดีใช้ได้ ฟอกสองครั้งก็โอเคละ คิดว่าอีกหน่อยก็จะลดการฟอกไตลงไปได้เรื่อยๆค่ะ